สวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Mazda สาม Hardback ห้า ประตู นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้ผ่อน หก ปีผ่อนเดือนละ สามพันสองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาท อยู่ที่เครดิตลูกค้าเป็นหลัก เพราะว่าลูกค้าบางคนเครดิตดี ดอกเบี้ยก็ถูก ห้าสิบ ตังค์ ใครดอกเครดิตไม่ดีไม่มีประวัติก็ดอกเบี้ยก็จะแพงกว่า ห้าสิบ ตังค์ก็ สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะฮะปี ศูนย์แปด ฝาโปร่งเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยพ่นสีนะครับ คันนี้สวย คันนี้สวยเราก็จะขายน็อตไม่ขยับครับ น็อตแก้มไม่ขยับนะฮะ น็อตแก้มไม่เคยขันเฮ้ยน็อตฝาโปร่งด้วยนี่ โอ้น็อตฝาโปร่งด้วย น็อตฝาโปร่งก็ไม่ขยับ เม็ดอาร์คเดิมหมด เบ้าโช้คเดิมหมด คานหน้าเก่าอย่างนี้ไม่ต้องกลัวฮะ เดิมแน่นอนไม่เคยชน อ๋อน็อตไม่ขยับเพิ่งเห็นนะเนี่ย หายากนะรถปีศูนย์แปดน็อตไม่ขยับเนี่ย เออ น็อตไม่ขยับเลย โอ้หน้าเดิมหมดหน้าสวย โอ้ขายแพงดีกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แพงไหมเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไม่แพง เพราะว่าผ่อน สามพันสี่ร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาท หก ปีนะฮะ สามพันสี่ร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาท หก ปีฮาร์ดแบ็กห้าประตู สีสวยๆ สีเทพๆ สีสวยๆ สีเทพๆ นี่สีฟ้าอ่อนนะ สวยมาก ฟ้าอ่อนเมทัลลิก สวยงามมาก กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะฮะ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction พวงมาลัย multifunction นะฮะ แอร์ดิจิตอลนะฮะ แอร์ดิจิตอล แอร์ดิจิตอล แอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง เบาะหนังแอร์แบ็กคู่ เบาะหนังแอร์แบ็ก นะครับ
อ่า
เบาะหนังแอร์แบ็ก
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะใช้ประโยชน์ได้
ปิดเครื่องเสียงก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนพรบ เดี๋ยวโดนพรบนะฮะ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังคู่หน้าไม่ใช่ เบาะหนังทั้งคัน นะครับ คันนี้ก็เราก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะฮะ คลีนทำความสะอาดภายในให้หมดนะครับ ความสะอาดภายในให้หมดนะครับ เบาะหนังครับ ประตูหลังขวานะครับ เดิมๆโอ้ยคันนี้สวย คันนี้สวย โอ้ คันนี้สวยไม่มีชน เม็ดอาร์คคมกิ๊บ ฝาท้ายเดิมมาก ฝาท้ายก็เดิมนะฮะ ฝาท้ายก็เดิม นี่เม็ดอาร์คเดิมหมด คมๆอย่างนี้ไม่มีชนนะฮะ หน้าหลังซ้ายขวาไม่มีชน เบาะหลังก็กว้างขวางนะครับ เบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้ ขนของได้ เก็บของได้นะครับ พับได้นะครับ พับได้ เก็บของได้ ขนของได้สบาย สีนี้สวยมากนะครับ สีสวย เบาะหลังซ้ายนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน อันนี้พับก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปพับเยอะ เดี๋ยวต้องง้างอีกเหนื่อย นะฮะ เบาะหนัง คันนี้ก็ลูกค้าเงินเดือนหมื่นห้าก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับน็อตไม่ขยับนะฮะโอ้ พลาสติกยังไม่แกะเลยเน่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 พลาสติกยังไม่แกะเลยข้างนี้สุดยอดเดิมมากไปดูรอบคันกันสวยแน่นอนคันนี้สวยคันนี้สีสวยเดิมด้วยหน้าหลังซ้ายขวาเดิมครับคันนี้ไม่เคยชน ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับคันนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทรถ หนึ่งจุดแปด รถเครื่องเอ้ยไม่ใช่รถเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับรถปีศูนย์แปดนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย บาทแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้านะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้าดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเป็นหลักนะครับตัวนี้สวยมากเดิมมากดูเด ดูเดดูดูไฟท้ายเด ดูเหลี่ยมไฟท้ายเด โอ้โหโคตรชะมดอ่ะ โคตรชะมดอ่ะ สวยมากคันนี้สวยจริง คันนี้สวยจริงมีเสน่ห์อันนี้มีเสน่ห์ใครมานี่จบเลยไม้แรกจบเลยใครเข้ามาไม้แรกนี่จบเลยคันนี้ไม่รับจองนะฮะต่างจังหวัดต้องเข้ามาดูรถเองนะครับ เราไม่ส่งรถและต่างจังหวัดเซ็นให้นะฮะ มารับรถเองหรือว่ามาดูรถเองผมขอร้องให้มาดูรถเถอะเพราะว่าเขาต้องมาอยู่กับคุณหลายปีบางคนพอส่งรถไปปุ๊บมาบ่นนู่นบ่นนี่รถมือสองแสนกว่าบาทผมก็ไม่รู้จะว่าไงก็ต้องบริการไป <coughs> ต้องบริการกันไปต้องดูแลกันไปนะฮะคันนี้ผ่อน สามพันสองร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาท ฮาร์ดแบ็กห้าประตูปีศูนย์แปดเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเกียร์ออโต้แอร์แบ็ก เอ บี เอส เบาะหนังนะฮะแอร์เย็นฉ่ำหน้าหลังซ้ายขวาเดิมไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักหน้าขวางซ้ายขวาเดิมมากสีสวยมากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไม่ชอบคันนี้เอาคันหน้าที่ สามพัน กว่าบาทเต็นท์ สามพัน ปะเนี่ย สามพัน กับทุกคัน สามพัน กับทุกคันถ่ายมานี่ สามพัน กับทุกคันคันไหนชี้ได้เลยยกเว้นเบนซ์นะฮะยกเว้นแคมรี่ปีใหม่ สามพัน กับทุกคันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ